เอ็ม เอ็ม เอ หรือ Mixed Martial Arts นะครับผมก็คือศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานครับ คือที่มาของมันจริงๆ ก็เกิดจากที่ทั่วโลกเนี่ยมันก็มีแนวคิดว่าถ้าเกิดเราเอาศิลปะการต่อสู้ชนิดหนึ่งมาสู้กับศิลปะการต่อสู้อีกชนิดหนึ่งซึ่งมีวิธีการเล่นวิธีการต่อสู้ที่ไม่เหมือนกัน เราจะทำยังไงล่ะให้มันสามารถมาต่อสู้กันได้ ในกติกาที่เป็นกลางและยุติธรรมที่สุดครับ เคยมีอันโตนิโอ อิโนกินักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นปะทะกับมูฮัมหมัดอาลีเป็นต้น ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กันได้ในกติกาที่เป็นกลาง จนมันมีการแข่งขันชนิดหนึ่งที่ประเทศบราซิลครับชื่อว่าวาลิทูโดคือทำอะไรก็ได้ ซึ่งตอนนั้นกติกามีน้อยมากๆ ไม่ใส่นวม ห้ามแค่จิ้มตา ห้ามแค่เตะผ่าหมาเท่านั้นเอง ซึ่งในการแข่งขันนี้มีตระกูลอยู่ตระกูลหนึ่งคือตระกูลเกรซี่ของบราซิลที่เป็นเรียกว่าแชมเปี้ยนของรายการนี้เลย ตระกูลเกรซี่เนี่ยเขาก็อยากจะเอาวิชาก่อนการต่อสู้ของตระกูลตัวเองก็คือเกรซี่จูจิสึหรือว่าบราซิเลียนจูจิสึเนี่ยมาโชว์ต่อสายตาชาวโลก เขาก็เลยข้ามน้ำข้ามทะเลไปประเทศอเมริกา และจัดการแข่งขันที่เรียกว่า Ultimate Fighting Championship ครั้งที่ หนึ่ง หรือ ยู เอฟ ซี ครั้งที่ หนึ่ง ขึ้น ซึ่งจากการแข่งขัน ยู เอฟ ซี ครั้งที่หนึ่งเนี่ยทำให้ยอดนักสู้จากทั่วโลกเข้ามาอยู่ในรายการเดียวกัน แล้วก็มาชิงชัยหาความเป็นหนึ่งกัน ซึ่งจากการแข่งขันนี้ก็ได้มีการพัฒนาสร้างกฎกติกาจนกลายเป็น Mixed Martial Arts หรือ mma ในปัจจุบันครับ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า mma ดูโหดร้ายป่าเถื่อนไม่เหมาะผู้หญิงนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเล่นกีฬาอะไรแบบนี้ได้นะคะ mma กับผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าเติบโตแล้วก็มีความนิยม เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผู้หญิงเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมในการแข่งขันได้ แต่ว่ายังมีผู้หญิงที่สามารถได้เป็นคู่ชิงแชมป์หรือเป็นคู่เอกของรายการได้ไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวค่ะหลายๆคนอาจจะรู้จักกับลอนด้า ลาวซี่นะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬาในสังกัดของ ยู เอฟ ซี นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาโอลิมปิกมาก่อน แล้วก็ผันตัวมาเป็นนักกีฬา mma สามารถที่จะคว้าแชมป์ใน ยู เอฟ ซี นอกจากได้เป็นแชมป์ ยู เอฟ ซี แล้วเนี่ย เธอก็ยังได้มีโอกาสได้ไปแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันทำให้หลายๆคนจากที่เคยมองว่ากีฬา mma เนี่ยดุร้ายป่าเถื่อนโหดร้ายอะไรเงี้ย ก็กลับมาให้ความสนใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เห็นเธอเป็นแรงบันดาลใจ หันกลับมาชื่นชอบ แล้วก็นิยมในการเล่นกีฬา mma เนี่ยมากขึ้น ผู้หญิงทุกคนนะคะที่ดูคลิปของริกานะคะ แล้วก็สนใจที่อยากจะเข้ามาลองมาฝึกฝนสัมผัสกับกีฬา mma ดูนะคะ ก็อย่ารอช้าเลยจริงๆแล้วมันเหมาะกับผู้หญิงทุกคนมากๆค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องฝึกไว้เพื่อที่จะเอาไปสู้ในกรงเหล็กเท่านั้น แต่เราสามารถที่จะฝึกเพื่อพัฒนาร่างกายจิตใจ แล้วก็ยังสามารถเอาไว้ป้องกันตัวได้ด้วยค่ะ